น้ำนมข้าวโพดไร่สุวรรณ เป็นน้ำนมข้าวโพดที่มีคุณภาพ ใช้ข้าวโพดพันธุ์อินทรีย์ 2 ที่มาจากข้าวโพดที่เก็บสดๆ จากไร่ น้ำนมข้าวโพดของไร่สุวรรณไม่ใช้วัตถุกันเสีย และผลิตวันต่อวัน รับประกันความสดใหม่ที่จะส่งตรงถึงมือผู้บริโภค น้ำนมข้าวโพดอุดมไปด้วยวิตามิน A E B1 B2 B6 โปรตีน และไขมันต่างๆ ช่วยบำรุงผิวพรรณ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวพรรณดูสดชื่น มีชีวิตชีวา และยังช่วยบำรุงสายตา ป้องกันโรคหัวใจ ต้านมะเร็ง และยังช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารอีกด้วย สำหรับสายรักสุขภาพต้องลอง มีวิธีทานง่ายๆ แค่ฉีกแล้วเปิด ก็สามารถลิ้มรสน้ำนมข้าวโพดสดๆ จากขวดได้เลย นอกจากนี้ยังเหมาะกับการเป็นของฝากติดไม้ติดมือ กลับไปฝากคนที่บ้านอีกด้วย แนะนำว่าถ้าซื้อไปแล้วต้องรีบรับประทานทันที เพราะความอร่อยมันรอกันไม่ได้